สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลุ่มทาสีให้น้อง จะพาทุกคนมาดูกิจกรรมการทาสี เพื่อเป็นสื่อการเรียนรู้ให้กับน้องๆ โรงเรียนบางน้ำผึ้งที่จังหวัดสมุทรปราการกันค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ กำลังทำอะไรคะ
ง่วงนอนค่ะ
ง่วงเหรอคะ
เขากำลังพูดถึง
<laughs> บรรยายต่างๆเนอะแต่เราก็ สมาชิกของเราค่ะแป้งหมี่
นะครับแล้วก็จะมีแปลงเล็กซึ่งตอนนี้ รู้จักบางลูกเนี่ย อาจจะลงสีไม่ได้เพราะว่าลูกที่มันเล็กมาก เพราะการลงสีเนี่ย
เก๊กหน่อยสิ
พวกเราได้เขียน
โดยเริ่มแรกนะคะ พี่สตาฟจะแบ่งพื้นที่ในการ paint รูป และทาสีตามแบบที่เราวางไว้ค่ะ ส่วนที่กลุ่มของเราได้รับนะคะ คือส่วนทางเข้าด้านหน้าค่ะ โดยเราจะแบ่งการ paint ออกเป็น 2 ส่วนคือ ส่วนน้องหอยทาก Number 10 และส่วนของกลุ่ม Man in the Sky ค่ะ หลังจากที่ร่างแบบเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการลงสีน้องหอยทาก Number 10 ค่ะ ซึ่งขั้นตอนการลงสีน้องนะคะ เราก็จะลงหัวของน้องเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็จะมีหมายเลขนะคะ ตั้งแต่1ถึง10 ค่ะ เพื่อเป็นสื่อการเรียนรู้ให้กับน้องๆที่โรงเรียนบางน้ำผึ้งนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังตั้งใจทำกันอย่างมากเลยค่ะ ขมักเขม้นกันทุกคนเลยนะคะ ตัดภาพมาที่น้อง Man in the Sky นะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังเริ่มลงสีกันแล้วนะคะ แล้วก็ลงสีวนไปค่ะ อันนี้ก็จะมาตัดเส้นต่างๆนะคะ ก็จะมีพระอาทิตย์ให้น้องๆด้วยนะคะ เพื่อเป็นสื่อการเรียนรู้ค่ะ แล้วก็จะมีสีเหลือง สีชมพู เพื่อ ความสดใสนะคะ ก็ทากันวนไปค่ะ อันนี้ก็เริ่มลงตัวเลขกันแล้วนะคะ เพราะว่าน้องเสร็จแล้วค่ะ นี่ก็จะให้ดู อันนี้ 90% แล้วนะคะที่ทำไปก็ยังไม่ได้ เขียนเป็นคำศัพท์ทั้ง 12 เดือนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเร่งมือกันค่ะ มีการเพิ่มเรนโบว์นะคะ เพื่อให้มีความสดใสขึ้นไปอีกนะคะ อันนี้ก็คือเพื่อนกำลังตัดเส้นอยู่เลยค่ะ แล้วก็มีการเพิ่มหางของน้องหอยทากด้วยนะคะ ว่าจริงๆแล้วน้องหอยทากมีหางนะคะ แล้วก็เราจะมาเติมรอยยิ้มให้น้องหอยทากนะคะ แล้วก็มาดูผลลัพธ์ที่ได้กันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเดือนทั้ง 12 เดือนที่เราทำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 100% เลย ก็จะมีสีแบบสดใสมากๆนะคะ มีสายรุ้งพระอาทิตย์นะคะ แล้วก็จะมีน้องหอยทาก Number 10 ของเราที่ยิ้ม จิ้มลิ้มน่ารักอยู่ตรงนี้นะคะ
ฮัลโหล งานเสร็จแล้ว กลับบ้านค่ะ